รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอซ์เบิร์ก
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมีดีประเทศไทยนะครับ รายการดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยของเราด้วย ดำเนินรายการโดยผมใหม่วิจัยพึ่งแม้นะครับ เรากลับมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกคืนวันศุกร์ช่วงเวลาตี 2:15 นาทีทางททบ 5 เหมือนเดิมเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ โอ้โหคุณผู้ชมข้างหลังใหม่เนี่ยถือว่าเป็นของเล่นนะฮะที่เด็กๆหลาย ๆ คนมีความฝันนะฮะที่อยากจะเก็บไว้ครอบครองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าข้างในนี้เนี่ยเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่วันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบแบทแมนเป็นพิเศษครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมครับมาอยู่กันที่นี่แล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะมีของสะสมเกี่ยวกับแบทแมนนะครับ แล้วก็มีการสะสมมากว่า 10 กว่าปีแล้วด้วยนะฮะ เพราะว่าที่นี่นะครับคือพิพิธภัณฑ์ Bat Cat Museum and Toy Thailand นั่นเองนะครับ และนอกจากจะมีของสะสมของแบทแมนแล้วนะครับ ยังมีของเหล่าของเพื่อนของซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ ที่มาจากภาพยนตร์ก็ดี การ์ตูนชื่อดังก็ดี รายการทีวีก็ดีนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เรานั้นได้ไปเรียนรู้หรือว่าไปดูหรือว่าไปเห็นของสะสมที่หลาย ๆ คนนั้นอยากจะสะสมกันบ้างครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะฮะว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้างติดตามกันได้ครับในช่วงนี้กับช่วงมีดีมาบอกครับ โอ้โห คุณผู้ชม แค่เหลือบตาไปนะฮะแค่หางตาเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าของสะสมของแบทแมนเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ใหม่ก็พาคุณผู้ชมครับเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ Bad Cat Museum and Toy Thailand แล้วด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมาสอบถามสำหรับผู้ที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันดีกว่านะครับว่าเขามีที่มาที่ไปในการจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นี้อย่างไรนะครับตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่สมชายนิติมงคลชัยแล้วครับสวัสดีครับพี่สมชาย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โห มันใหญ่มาก
ครับ <chuckles>
<laughs> อลังการมากๆ เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยคือติดอันดับหนึ่งในเอเชียแล้วก็พี่สะสมมากว่า10
ครับ
ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมก็เราเริ่มต้นจากการเป็นนักสะสมของเล่นก่อน
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆที่สะสมเป็น movie toy เป็นของเล่นจากหนังนะฮะเวลามีหนังเข้าก็จะมีของเล่นออกมาขายแล้วก็สะสมเนี่ย
อืม ครับ อาๆๆๆๆ
นะครับอย่างละชิ้น2ชิ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่แบทแมนมาจริงจังตอน Batman Begins
อา
คริสเตียนเบล
ครับ
เจ็บจริงนะฮะเหมือนจาพนม
เออ <chuckles> ครับ
แบบคือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบว่าเวลาต่อสู้แล้วแบบว่า ถลอกปอกเปิกไปทั้งตัว
อืม
นะฮะก็คือ เนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในนี่นะฮะที่เราชอบมากครับผม
ดวงใจ คือจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อะอย่างงี้ต้องถามนิดหนึ่งนะครับว่าพอเราได้มีการตอนแรกยังไม่ได้สะสมเกี่ยวกับแบทแมนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมีของสะสมของแบทแมนตัวแรกคืออะไรครับ
ครับ ครับ เป็นกระปุกออมสินเซรามิกฮะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ได้มาจากจตุจักร
อืม
159 บาท
ตอนนั้นคือคิดยังไงครับ
นะครับ ตอนคือดูหนัง Batman Begins แล้วมันก็
ครับ
inner อยู่ไงฮะไปเจอพี่แบทแมนนี่วางอยู่ใน
อืมๆๆๆ
shelf อะ
อืม
นะครับมีชื่อเล่นด้วยนะฮะ
ไอ้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อว่าแบทกวัก
แบทกวัก <laughs> คล้ายๆนางกวักอย่างเงี้ย
เอากวักเพื่อน <chuckles> กวักเพื่อนนะฮะ ของเพื่อนเลยมาเต็มเลยตอนแรกก็คือว่ากระปุกออมสินเซรามิกมันจะเป็นหูสั้นแบทแมนหูสั้นหูยาวไม
<chuckles> เออ เออ่
มีหูเป็นเปเปอร์มาเช่นั่นนี่นู่นก็จะเป็นแบบกระปุกออมสินหมดเลย
ครับ
นะครับก็ได้ประมาณทั้ง10 กว่าชิ้น
โอ้โฮ
วันนี้มันหาไม่ได้
หาไม่ได้
ก็เลยต้องเป็นของเล่น
เออ <chuckles> เป็นกระปุกออมสินแล้วได้มีการหยอดเหรียญด้วยไหมครับ
<chuckles> ครับ หยอดฮะหยอดเอาฤกษ์เอาชัยได้ครับผม
หยอดเหรียญ อื มครับที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้พี่บอกอยู่นี่ตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ฮะมีอยู่ตัวหนึ่งใช่ รูปหล่อเลยฮะ
โอ้โฮเป็นตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เริ่มต้นที่ราคา
159 บาท
159 บาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือสะสมอย่างอื่นมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
มีจุดสนใจยังไงครับมันแรงบันดาลใจอะครับ สำหรับการสะสมแบทแมน
จริงๆแล้วของการสะสมทุกอย่างนะครับมันจะทำให้เราอะมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีแรงบันดาลใจให้แบบว่า
อือๆๆ
ตามหา
ครับ
ค้นหารวบรวมอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อย่างงี้วิธีการซื้อหรือว่าการประมูลหรือว่าไปเอาของที่เป็นของสะสมของแบทแมนเนี่ยคือเอามาจากไหนอะครับ
ครับอย่างเริ่มต้นนี่นะฮะต้องแหล่งของเล่นที่ใหญ่สุดในเมืองไทยคือสะพานเหล็ก
อืม อาแน่นอน
แล้วก็ไปซื้อตามสะพานเหล็กนะครับแล้วก็เวลาหนังเข้าจะมีของเล่นเนี่ยเข้ามาขายในห้าง
ครับ อืม
ห้างทั่วๆไปนะฮะก็แผนกของเล่นนั่นแหละ
อืม
ก็ไปจับจ่ายไปซื้อได้นะครับ Toys R Us อย่างนี้ก็ซื้อได้นะครับแล้วก็
อือๆๆๆ
แล้วก็ตามพวกเปิดท้ายขายของผมก็ไปซื้อนะพวกเปิดท้ายเอาของเก่าของมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามตลาดืนัดรถไฟตลาดนัดอะไรอย่างงี้จตุจักรอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ไปร้านขายของเล่นมือสองอะไรเงี้ยก็ไปรวบรวมมา
อืมๆๆ อ ม ครับ อย่างงี้ อย่างงี้เราต้องติดตามตลอดเวลาเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่
หรือว่าด้วยความบังเอิญว่าเออไปเจอแล้วเจออย่างงี้ครับ
ไม่ก็ตั้งใจไปหาเลย
อ๋อตั้งใจไปหาเลย
ใช่ก็เวลาไปเที่ยวก็เขาคนอื่นเขาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ อาชอปปิง <laughs>
ไปถือกล่องของเล่น <chuckles> ครับกล่องของเล่นและกระเป๋าเขาออกลูกอย่างเงี้ยก็ใส่ของช้อปปิ้งเราก็ไปใส่ของเล่นอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
แล้วก็ลากมากับแฟนอย่างเงี้ยครับ
โอ
ครับโอ้ครับซื้อเยอะมาก
้ แต่ก่อนที่เรานั้นจะ ปิดรายการเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูยังจุดต่างๆ
ได้ครับ
ที่นี่เนี่ยคือบอกว่า 50,000 ชิ้น
ครับ
วันนี้ก็คงจะดูไม่หมดเอาไปส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าใช่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับเอาไฮไลท์ครับ ครับ
นั่งคุยกับพี่สมชายไปแล้วนะครับตอนนี้อย่างที่บอกกันว่าเราจะพาคุณผู้ชมครับมาเดินดูรอบๆกันนะฮะว่าของสะสมเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะอย่างที่บอกกันไว้ครับว่าตัวแรกเลยที่สะสมก็คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะแบทกวัก
แบงค์
<chuckles> เนี่ยก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นนะเป็นบีใช่ก็คือ
เออ ครับกระปุกออมสิน
begin ก็อยากจะฝากน้องๆเลยว่าจริงๆการที่เราจะมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องเป็นของที่แบบว่ามีราคา
อืม อืม
หรือว่าหายากหรือว่าแพงอะไรอย่างนี้นะครับ
คือมันเดินเข้าไปมันใช่ก็คือใช่
ก็ได้ ถูกต้องแบบว่าเวลาจะสะสมอะไรจริงจังเราต้องรู้ว่าเรารักไหมถ้าเราชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะสิ่งที่เราชอบมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของมันเอง
อืม อื
นะครับ
มครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเขียนไว้ด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่
นี่คือแบทแมนตัวแรกในชีวิตของผมซื้อที่จตุจักร159
ใช่
บาท
ครับ
มันเป็นกระปุกออมสินเซรามิกนั่นเอง
ครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็น
อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้เป็นปูนปั้น <chuckles> นะครับ
<laughs> ปูนปั้นแต่คือเมื่อกี้ก็ถามว่าอันนี้ใช่พี่หรือเปล่าฮะ <laughs> เป็นแบทแมน
เดี๋ยวพาไปดูชุดผ้าโบราณ
อ๋อ
นะครับเป็นแบทแมนชุดผ้าโบราณกับที่เป็น10ชิ้นเด็ดของโลก
ครับ อา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่านะฮะ
ครับเชิญนะเชิญนะครับ ตู้นี้นะฮะถือว่าเป็นตู้ไฮไลท์ก็
ตู้นี้ นี่
นี่ฮะเดินดูรอบตู้ได้เลยจะมีบอกว่า อันดับที่เท่าไหร่มีรายละเอียด
อ๋อมีเขียนอันดับด้วย
รายละเอียดเรียกว่าผลิตปีไหนเป็นของเล่นอะไรลำดับที่เท่าไหร่หายากมากไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือถูกการันตีโดยหนังสือพิมพ์
อืม อืม
Los Angeles Times
โอ้
ที่เขาทำสำรวจนักสะสมแบทแมนทั่วโลกเลยแล้วก็
ครับ
โหวตกันว่านี่แหละ10 ชิ้นนี้เป็น10 ชิ้นที่แบบว่าทรงคุณค่าแล้วก็ popular ในช่วงนั้นในยุคนั้น
อืม
นะครับถ้าเกิดนักสะสมจะสะสมให้ครบเซตนี่คืออันนี้ถือว่ามีก็คือมีหัวยอดพีระมิดละ
อืม
ก็คือว่าก็คือครบนะครับก็จะมีทั้งหมด10
ครับ
อันแต่อันที่เป็นไฮไลท์อันดับหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะ
อาๆอันดับหนึ่งมา
เชิญครับ
นี่
นี่
โอ้โฮพระเจ้า ใหญ่มากอันนี้ที่พี่บอกใช่ไหมครับ
นี่เป็น ครับอันนี้ปี 1966 นะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณ48 ปีแล้ว
โอ
นะครับเป็น้ของเล่น vintage toy นะครับยุคเก่าก็คือว่าเป็นของเล่น playset เวลาเล่นก็คือเป็นเข็มขัดเอามาใส่แล้วก็มีอาวุธมีอะไรเต็มไปหมดเลย
อือๆๆ อืม อ๋อ
นะครับ ที่มันจะหายากกว่าปกติเพราะว่า เวลาใส่เล่นเวลาเด็กเอาไปใส่เล่นหรือว่าเวลาเราทำอุปกรณ์หาย
ครับ
มันจะไม่ครบแต่อันนี้คือพิเศษสุดก็คือมันอยู่ครบ
อืม อือๆๆ
และมันก็อยู่ในกล่อง เมื่อ 48 ปีที่แล้วอันนี้เป็นโซนของแบทแมนนะฮะที่รวบรวมไว้นะฮะยังมีของ
อืม ครับ อืม
Movie Toy
อา Movie Toy
พาไปสวปดูเห็นไหม
ไปดูของเพื่อนกันบ้างเนาะ
จะได้เห็นว่า Movie Toy มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับเชิญเลยครับทางนี้ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเดินมาอยู่ในมุมนี้แล้วนะฮะซึ่งถือว่าเป็นมุมใหญ่มากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าต้องเดินทางมายังไงครับ
ครับที่นี่ตั้งอยู่สี่แยกลำสาลี
ครับ
นะครับถ้าเกิดคุณมารามคำแหงนะฮะก็คือถ้าเกิดมาสนามมังคลาถูกเนี่ยมาที่นี่ง่ายมาก
อืม ครับ อืม
นะครับก็คือตรงไปนิดนึงถึงแยกลำสาลีนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อืม ครับ
ติดริมถนนใหญ่ฮะประมาณ40 เมตรเจอเลย
เจอเลย
ครับผม
อย่างนี้มีค่าเข้าชมไหมครับ
ครับผู้ใหญ่100 บาทเด็ก60 บาท
อา
นะครับย้ำนะที่นี่เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ครับ อืม
ปิดเฉพาะวันจันทร์นะครับ9
ครับ
โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อืมแล้วมีแฟนเพจไหมครับ
ครับผม มีครับก็ facebook.com/ประทัดmuseum
อืม
นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 023759006 ครับ
เอาล่ะยังไงวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสำหรับพี่สมชายนะฮะที่มอบความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เราอยากการันตีไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะฮะสามารถมาเยี่ยมชมกันได้นะครับเอาล่ะนี่ก็คือหนึ่งช่วงของเรานะฮะที่อยากจะบอกต่อให้คนไทยทั่วประเทศได้รับทราบกันครับในช่วงนี้กับช่วงมีดีมาบอกครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอสเบิก สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอสเบิก
คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะเราพาคุณผู้ชมครับไปพบกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่นะฮะที่มาจากภาพยนตร์แล้วก็การ์ตูนชื่อดังมามากมายแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับฮีโร่ของคนไทยกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าเธอเพิ่งไปได้รับเหรียญทองนะฮะจากการแข่งขันปั่นจักรยานหญิงนะครับระยะ 126 กิโลเมตรนะฮะจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมปี 2014 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนั่นเองครับและเธอนะฮะก็ยังสร้างความคาดหวังนะครับให้กับทีมนักปั่นของไทยด้วยนะครับเพราะว่าระยะเวลา 16 ปีที่ผ่านมานะครับเธอเนี่ยก็สามารถที่จะคว้าเหรียญทองเหรียญนี้นะฮะหลังจากที่บานาคัมฟูนะครับได้ทำเหรียญทองไปในปี 2541 นะครับซึ่งต่อมาในปีล่าสุดนะครับน้องบีทนะฮะก็ได้รับเหรียญทองด้วย แล้วก็เธอก็ไปกวาดรางวัลมาทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆเลยนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับที่เรานั้นอยากจะยกย่องนะครับคือเธอได้รับโควต้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2012 นะครับแล้วทางสหพันธ์จักรยานนานาชาติครับได้มีการจัดอันดับให้เธออยู่ในอันดับที่ 57 ของโลกด้วยเดี๋ยวใหม่จะพาคุณผู้ชมครับไปทำความรู้จักให้มากขึ้นนะครับกับน้องบีทจุฑาทิพย์มณีพันธ์นั่นเองนะครับในช่วงนี้กับช่วงมีดีมาโชว์ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราได้มานั่งอยู่กับน้องบีทนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมนะฮะกับการปั่นจักรยานระยะทาง 126 กิโลเมตรนั่นเองครับและตอนนี้น้องบีทนั่งอยู่กับใหม่แล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหตื่นเต้นมากๆวันนี้ได้แบบกระทบไหล่คนดัง <laughs> ในช่วงค่ำคืนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงการได้เหรียญทองมานะฮะในการแข่งขันเอเชียนเกมนะครับอยากถามน้องบีทนิดนึงว่าที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นการปั่นจักรยานเนี่ยเริ่มต้นจากจุดอะไรครับ
ค่ะก็ตอนแรกไม่ได้เป็นนักกีฬาเลยค่ะแล้วทีนี้แต่ว่าที่บ้านชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อืม อืม
คือไปออกกำลังกายที่บึงพลาญชัยค่ะที่ร้อยเอ็ดคราวนี้พ่อเห็นป้ายเชิญชวนแข่งในเนื่องในโอกาสวัน
ครับ อืม
สงกรานต์ทีนี้พ่อเห็นก็เลยแบบเอ้ยลองถามบีกับน้องชายว่าไปแข่งไหมอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทั้งที่ไม่รู้จักเลยว่าจักรยานปั่นยังไงในการแข่งขันนะคะแต่ก็ปั่นเล่นอยู่
ตอนนั้นประมาณกี่ขวบครับ
ตอนนั้น11ย่าง12ค่ะป.5 จะขึ้นป.6 ค่ะช่วงปิดเทอมป.5
อ๋ออืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจบอกพ่อว่าแข่งเลย
อืม
แข่งแล้วพ่อก็ทำรถให้อย่างเงี้ยค่ะพอแข่งแล้วปุ๊บบีได้ที่1
ครับ
แล้วน้องชายที่3 ซึ่งไม่เคยซ้อมไม่เคยอะไรเลย
คือ เดี๋ยวนะ <laughs> ไปแข่งปุ๊บได้ที่1เลยแล้วน้องชายได้ที่ 3
ใช่ ที่ 3 ค่ะ
คือแรงผลักดันมาจากคุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะก็คือตอนนั้นก็เด็กๆค่ะก็ปั่นไปอะก็ไม่รู้หรอกว่าจะเข้าที่1หรือว่าจะเข้าที่อะไรแต่คือก็ปั่นเต็มที่อะค่ะคือได้ลงแข่งแล้วก็ปั่นเต็มที่
อือๆๆๆ อาๆๆๆ อืม
ปรากฏว่าพอเข้าเส้นมาก็ได้ที่1แล้วมันเป็นทางเรียบด้วยค่ะ
อือๆๆๆ
มันรอบบึงพลาญชัยก็ประมาณ1กิโลกับอีกประมาณ100เมตร200เมตร
แล้วเสน่ห์ของการปั่นจักรยานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะครับ
ก็คือชอบตรงที่ว่ามันท้าทายดีค่ะมันสนุก
อืม ก็คือพอเราได้สัมผัสปุ๊บเราก็ ชิลๆ
ใช่
คือบางคนแบบกดดันตัวเองจะต้องชนะจะต้องชนะแต่นี้เราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
มาเข้าสู่คำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้กันบ้างดีกว่านะครับกับการไปแข่งขันเอเชียนเกมแล้วก็ได้รับเหรียญทองมาแล้วก็เขาบอกว่าเหรียญนี้เนี่ยผ่านมา16ปีแล้วใช่ไหมครับจากพี่บานาใช่ไหมครับเรารู้สึกยังไงบ้างครับมีความรู้สึกภาคภูมิใจยังไงบ้างที่ได้รับเหรียญทองเนี้ยครับ
ก็ไม่เคยคิดมาก่อนค่ะว่าจะได้เหรียญทองอะไรเงี้ยแต่ก็
อือๆๆ อืม
คือแบบหวังลึกๆว่าอยากได้1ใน3
อืม
คือขี่ให้สนุกเต็มที่กับที่ซ้อมมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบวันนั้นก็คือมันไม่รู้จะพูดอธิบายยังไงเป็นคำพูดเพราะว่าคือมันรู้สึกดีใจมากๆค่ะพี่วันนั้นที่ได้เหรียญ
อือๆๆ อืม ครับแล้วเป้าหมายในชีวิตนะครับมีการคาดหวังยังไงบ้างอะครับ
ตอนนี้เป้าหมายของบีท ก็คือแบบว่า ตอนนี้ค่ะก็อยากจะให้วงการจักรยานพัฒนาขึ้นเพราะว่าในเมื่อตอนนี้เราอะเป้าหมายของเราสูงสุดของเราก็คือเราผ่านมาหมดแล้ว
อืม อืม
แต่ทีนี้ตอนนี้ก็คืออยากให้วงการไทยพัฒนาขึ้น
อืม
แล้วก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่เลิกหรอกค่ะไม่คิดเลิกหรอกก็
ครับ
จะแข่งให้สมาคมไปอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็รอดูสภาพตัวเองว่าไหวหรือไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอาก็ถือว่าเป็นเป้าหมายนะครับที่น้องเนี่ยก็ได้มีการตั้งไว้อยู่ด้วยนะครับอะเดี๋ยวให้ฝากนิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของการปั่นจักรยานอย่างบางคนนะครับอาจจะแบบว่ายังไม่มีจุดเป้าหมายในตัวเองนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
<tsk> จะทำอะไรดีถ้าเรามีจุดเป้าหมายของการปั่นจักรยานแล้วเนี่ยการปั่นจักรยานมันให้อะไรกับเราบ้างอะครับ
ก็การปั่นจักรยานให้สุขภาพอะค่ะ
อือๆๆๆ
อันหนึ่งเลยอันดับแรกแล้วก็ให้เพื่อนที่ดีก็คือได้รู้จักเพื่อนฝูงรู้จักสังคมในวงการจักรยาน
ครับ อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนมาหันมาปั่นจักรยานรักสุขภาพ
ครับ
แทนที่การไปติดยาเสพติดหรือว่า
อืม
แทนที่การจะใช้รถประหยัด น้ำมันหน่อยอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็
เนาะ
คือ อย่างว่าค่ะใครที่แบบปั่นแล้วรู้สึกกำลังท้อว่าเออทำไมตัวเองถึงยังปั่นไม่ดีเลยอย่าเพิ่งไปเครียดกับมันค่ะ
อืม ครับ
ก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปค่ะอย่าเพิ่งไปรีบร้อนถ้าเกิดเราไปรีบร้อนอย่างบางทีอายุเราอะมันยังไม่ถึงการที่พัฒนาที่ไประดับหนึ่ง
อืม ครับ อืม
เราต้องค่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
การแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคนไทยไปเชียร์ในทุกๆสนามนะครับอยากฝากอะไรถึงคนไทยบ้างครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยทุกคนน่ะค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมพวกเราหรือว่าติดตามเชียร์พวกเรา
ครับ
ไปในรายการแข่งขันอื่นๆต่างๆก็เราก็จะทำเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดก็อยากให้คนไทยยิ้มในทุกๆครั้งที่เราไปแข่งอะค่ะ
อืม ครับเนาะถึงแม้ว่าจะได้เหรียญบ้างไม่ได้เหรียญบ้างมันก็ต้องมีบ้างเนาะแต่คนไทยเนี่ยน้ำใจในเรื่องของการเชียร์ก็ถือว่าเป็นสุดยอดพลังเลยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นนะครับถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นการแข่งขันเล็กๆคนไทยก็ยังมาเชียร์กันเยอะเลยนะครับอะยังไงวันนี้นะครับเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งกับรายการของเรานะครับที่มาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปั่นจักรยานเพราะจริงๆแล้วบางคนอาจจะยังไม่เข้าถึง
ค่ะ
เพราะว่าบางคนแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการปั่นจักรยานนะฮะวันนี้ก็น้องบีทถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับที่เป็นแรงผลักดันแล้วกันให้กับน้องๆที่จะเข้ามาสู่เป็นทีมชาติต่อๆไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้นะครับเราเต็มอิ่มมากๆกับการพูดคุยกับน้องบีทนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องบีทต่อไปนะครับคนไทยเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามีดีมากๆเลยนะครับมีดีแบบนี้ต้องเอามาโชว์กันนะฮะกับช่วงนี้ในช่วงมีดีมาโชว์ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอซ์เบิร์ก
คุณผู้ชมครับเดินทางเข้าสู่ในช่วงท้ายรายการของเราแล้วนะครับก็เหมือนทุกสัปดาห์เลยครับเรานำของรางวัลมาแจกเหมือนเดิมครับในช่วงนี้กับช่วงมีดีมาแจกนั่นเองครับกับการตอบคำถามง่ายๆนะครับวันนี้เราถามคำถามนะครับว่าน้องบีทที่ไปแข่งขันนะฮะและไปคว้าเหรียญทองกีฬาเอเชียนเกมนะฮะในปี 2014 มากับการปั่นจักรยานในระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับใครที่ทราบคำตอบแล้วสามารถไปตอบกันได้ในหน้าแฟนเพจนะครับ search ในช่องค้นหามีดีประเทศไทยได้เลยนะครับใครที่ตอบเร็วที่สุด 5 ท่านแรกรับไปเลยนะฮะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กมูลค่า 1,800 บาทนั่นเองนะครับอย่าลืมไปร่วมตอบคำถามนะฮะในรายการของเรากันเยอะๆด้วยแล้วกันครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรียกว่าเราพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับซูเปอร์ฮีโร่นะที่อยู่ในการ์ตูนก็ดีภาพยนตร์ก็ดีแล้วก็ฮีโร่ของคนไทยแล้วก็พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องบีทด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจ ให้กับน้องกันด้วยละกันครับ เอาล่ะใครที่ยังไม่มีแรงบันดาลใจนะฮะสู้กันต่อไปสักวันหนึ่งนะครับก็คงจะถึงฝั่งฝันหรือว่าความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปครับต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีด้วย กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กและขอขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมรายการของเราด้วยนะครับ วันนี้หมดหน้าที่ของใหม่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ติดตามชมรายการของเราได้กับรายการมีดีประเทศไทย ทางททบ 5 ทุกคืนวันศุกร์ช่วงเวลาตี 2:15 นาทีแล้วก็อย่าลืมรักเมืองไทยของเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอซ์เบิร์ก